สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับนะครับน้องบอนนะครับที่อยู่ในสายพันธุ์ของ colocasia นะครับ น้องบอนที่ผมจะพาไปพบนะครับ ติดอันดับ top นะครับของ colocasia เลยนะครับ ที่เขาจัดให้ว่ามีความสวยมากๆนะครับ เดี๋ยว น้องบอนที่ผมพูดถึงนะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ของ colocasia จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องบอนนะครับ ที่มีชื่อว่า Colocasia Pharaoh's Mask นะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่านะครับ น้องบอนหน้ากากฟาโรห์ของเรานั่นเองนะครับ น้องบอนหน้ากากฟาโรห์ของเรานะครับ จะมีพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะครับ และมีก้านกระดูกใบเป็นสีดำนะครับ เหตุผลที่ น้องบอน colocasia ของเรานะครับ ถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับต้นๆนะครับของ colocasia นั่นก็คือนะครับ น้องบอนหน้ากากฟาโรห์ของเรานะครับ เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นของตนเองนะครับ คือก้านกระดูกใบของเขานะครับ ใบใหม่ที่ออกมาแล้วก็ใบที่โตเต็มที่นะครับ จะมีความเป็น สันนะครับ เป็นสามมิติขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จึงทำให้เขานะครับถูก จัดอันดับไว้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ของความสวยงามของ น้องบอนที่อยู่ในสายพันธุ์ของ colocasia นะครับ และวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเปลี่ยนกระถางให้กับน้องกันนะครับ เนื่องจากกระถางของน้องนะครับ มีความ เล็กเกินไปนะครับ เพราะว่า น้องหน้ากากฟาโรห์ของเรานะครับ เขาชอบพื้นที่ที่เยอะนะครับ เพราะว่าในการขยายพันธุ์ของเขานะครับ เขาจะมีการแทงไหลออกมานะครับ ซึ่งไหลที่ออกมาเนี่ยจะมีความยาวนะครับ อาจจะล้นกระถางได้เนาะ เพราะว่า กระถางมีความเล็กนะครับ เพราะเหตุนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ อุปกรณ์แล้วก็วัสดุปลูกต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนกระถางให้กับน้องกันนะครับ ไปกันเลยครับ มาครับ แล้วเรามาพบวัสดุและอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการปลูกกันนะครับ ก็จะมีนะครับ กระถางอันนี้นะครับ พร้อมถาดรองนะครับ เพราะว่าผมจะเลี้ยงแบบหล่อน้ำใต้กระถางนี้นะครับ ต่อไปนี้เป็นปุ๋ยนะครับ ก็จะมีดินปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ซึ่งจะมีส่วนผสมของปุ๋ยคอกอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็กาบมะพร้าวแช่น้ำแล้ว 2-3 วันนะครับ เพื่อล้างสาร เทนนินออกจากกาบมะพร้าวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็จะมี ผงปูนขาวนะครับ แล้วก็ใบก้ามปูหมักนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ทำการปลูกกันเลยครับ มาครับก่อนอื่นผมจะนำกาบมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะครับ เอามาลอง ที่ก้นของกระถางนะครับ ก่อนใช้เราก็บีบน้ำออกด้วยนะครับ เพื่อเป็นการบีบสารเทนนินออกจากกาบมะพร้าวของเรานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มผสมดินกันเลยนะครับ ผมก็จะผสมในบุ้งกีก่อนนะครับ หินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟนะครับ จะช่วยทำให้ดินโป่งนะครับ แล้วก็ สามารถเก็บกักความชื้นไว้ได้นะครับ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ใบก้ามปูก็ทำให้ ดินมี จุลินทรีย์วัตถุ เยอะนะครับทำให้ต้นไม้สามารถโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็น ดินหมักใบก้ามปูนะครับ3ส่วนนะครับ แล้วก็ หินภูเขาไฟ1ส่วนนะครับ กาบมะพร้าวและขุยมะพร้าวรวมกัน1ส่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยคอกอีก1ส่วนครับ แล้วก็จะเอาผงปูนขาวนะครับมาโรยเลยนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ทำให้ดินเข้ากันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเทดินลงใน กระถางกันเลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้เราก็เสร็จ เป็นบุ้งกีที่2นะครับ แล้วก็จะน้องมาวัดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาน้องลงกระถางนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะนำปุ๋ยตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ๋ยออสโมโคสนั่นเองนะครับ โรยไปก่อนนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านะครับ โรยไปพอสมควรนะครับ แล้วก็นี้ ค่อยๆล็อกกระถางของน้องเขาให้ดีนะครับ ดันตูดเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้รากของน้องเดินดีมากๆนะครับผมก็จะเอากาบมะพร้าวบางส่วนออกบ้างนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอา วัสดุปลูกที่เราทำการเตรียมไว้นะครับ มาโปะให้ทั่วเลยนะครับ ตอนนี้ก็ นำน้องใส่กระถางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจัดให้ลำต้นของน้องตรงก่อนนะครับ แล้วผมจะเอาดินนะครับที่เป็นดินหมักของก้ามปูนะครับ เอามาเทิร์นด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อทำให้ดินนะครับแน่นแล้วก็อยู่ตัวนะครับ ตามจริงเราสามารถปลูกได้สองอย่างนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบว่าเป็นแบบดินโคลนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมสูงมากนะครับไม่สามารถไปเอาโคลนได้นะครับ เลยปลูกแบบนี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำน้องกันเลยนะครับ ก่อนจะรดน้ำให้น้องนะครับเราก็จะเอาปุ๋ยออสโมโคสของเรานะครับ โรยไว้ด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็เริ่มรดน้ำกันเลย มาครับ ตอนนี้เราก็รดน้ำให้น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้องก็จะมีพื้นที่ที่มากขึ้นนะครับแล้วเราก็ นี่ครับแล้วเราก็หล่อน้ำใต้กระถางไว้นะครับให้เต็มเลย นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากนะครับ ลองดูน้ำสักหน่อย สวยงามมากๆนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีนะครับคลิปวิดีโอ ของน้องหน้ากากฟาโรห์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับสูตรดินที่ผมให้ไปนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ กันเองได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามแบบ ทั้งหมดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ที่เข้ามากดซับแล้วก็กดไลค์ให้กับผมนะครับ ต้องขอขอบคุณจริง ๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ